สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผม Party on Fire จะมานำเสนอ Fuzzy Logic Controller Design for Lift Speed Control นะครับ โดยการนำเสนอส่วนนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชา CPE 312 Fuzzy System Engineer นะครับผม มาในส่วนของ Pain Point ก่อนนะครับ โดยการควบคุมความเร็วในการขึ้นหรือลงลิฟต์นั้นที่ใช้ controller แบบเดิม มันอาจจะไม่ค่อยมีความนุ่มนวลที่ดีในการออกตัวหรือการเข้าจอดนะครับ ดังนั้นงานนี้จึงใช้ Fuzzy Logic ร่วมกับ PID Controller เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมความเร็วลิฟต์ที่ดียิ่งขึ้นครับ มาในส่วนในของ Architecture of Fuzzy Logic Control System for Lift Speed Control นะครับ โดยในจุด Set Point นี้จะมีกำหนดค่า Set Point แล้วก็ วัดจากเซ็นเซอร์วัดความเร็วระยะทางมาอยู่ในจุดนี้จะคำนวณหาค่า Error ครับ จะได้ค่า Error แล้วส่งไปที่ Fuzzy PID Controller ครับทำให้ส่วนนี้คำนวณคิดค่า Error ออกมา และส่งไปที่ Actuator ทำให้ Actuator นี้เป็นการแปลงค่าไฟฟ้าโวลต์ครับ เปลี่ยนเป็นแรงในการเบรกและแรงบิด ส่งไปที่ลิฟต์ครับทำให้การควบคุมลิฟต์นั้นช้าลงและนิ่มนวลยิ่งขึ้นครับ มาในส่วนของ Lift Controller นะครับ จะเป็นส่วนขยายเมื่อกี้นี้ โดยเมื่อกี้นี้จะมีในส่วนของ Set Point นะครับ แล้วก็ค่าเซนเซอร์ที่กำหนดเอามาคำนวณจะได้ค่า Error ออกมานะครับ โดยจะส่งค่า Error ออกมานั้น ส่งไปที่ในหน่วยของ PI และ PD ครับ โดย PD ของ Speed หรือความเร็วจะมีค่า Input 2 ตัวครับ มี Delta E และ E และ PI จะมี Input เพียงตัวเดียวคือ E ครับ และของระยะทางก็เหมือนกันครับ จะ ส่งใน PD จะมี Input Delta E และ E ครับ และ PI จะมีเพียง E ตัวเดียวครับ ส่งมา คิดคำนวณใน PI และ PD จะส่งไปให้ Lift Control System ครับ ในการคำนวณปรับความเร็วครับ ปรับความเร็วและระยะทางจริง ส่งไปให้ Lift Control เพื่อได้ระยะทางและความเร็วจริงในการได้ความนิ่มนวลในการเข้าจอดและขึ้นลงของลิฟต์ครับ
ในส่วนของตัว Architecture of Fuzzy Logic Controller for Lift Speed Control นะครับผม จากตัว Architecture ของตัว Fuzzy Logic Controller นะครับ ดังรูปการทำงานของตัว FLC เนี่ย จะเริ่มต้นจากตัว Fuzzifier นะครับผม รับค่า Input ที่เป็นค่าของตัว Crisp Set เนี่ย เพื่อมาแปลงเป็นค่าของตัว Fuzzy Set นะครับ แล้วส่งไปเป็น Fuzzy Input ครับ ไปให้ตัว Fuzzy Inference Engine นะครับ เพื่อนำไปพิจารณาด้วยตัว CRI หรือ Composition Rule of Inference นะครับผม ร่วมกับตัวกฎ Fuzzy Rule นะครับ จากตัว Fuzzy Knowledge Base นะครับผม จนกระทั่งได้คำตอบเป็นตัว Fuzzy Output ออกมานะครับผม และส่งต่อไปให้ตัว defuzzifier นะครับทำการแปลงค่าเป็น crisp set เพื่อส่งไปเป็นกระบวนการควบคุมต่อไปนะครับ
ต่อไปจะเป็น define linguistic variable นะครับ หรือการกำหนดตัวแปรครับ โดยตัวแปร input นั้นจะมี 4 ตัวครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น error of speed หรือค่าความผิดพลาดของความเร็วครับ ตัวที่2นะครับจะเป็น error of distance หรือค่าความผิดพลาดของระยะทางครับ ตัวที่3ครับจะเป็น change error of speed จะเป็นอัตราความผิดพลาดของความเร็วครับ และตัวที่4นะครับจะเป็น change error of distance หรือคืออัตราความผิดพลาดของระยะทางครับ ต่อไปจะเป็นตัวแปร output นะครับ จะมีเพียง 2 ตัว ตัวแรกนะครับจะเป็น torque of speed and distance PD นะครับ จะเป็นแรงบิดของความเร็วและระยะทางลิฟต์ในระบบ PD ครับ และ torque of speed and distance PI ครับ จะเป็นแรงบิดของระยะความเร็วและระยะทางของลิฟต์ในระบบ PI ครับ ต่อไปจะเป็น define fuzzy set นะครับ โดยการนำข้อมูล input ของลิฟต์นะครับ จะมีการเริ่มเคลื่อนที่ของลิฟต์ ความเร็วคงที่ของลิฟต์ระหว่างขึ้นลงครับ แล้วก็ความเร็วลงจอดนะครับ เพราะฉะนั้น3ค่านี้จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปครับ โดยนำค่าข้อมูลอ้างอิงหรือการวิ่งมาเปรียบเทียบกับค่าขึ้นจริงครับ ในระบบจะได้ค่าความผิดพลาดและอัตราความเปลี่ยนแปลงของพลาดครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 5 ระดับ โดยจะมี NB negative big NS negative small AZ almost zero PS positive small และ PB positive big กันเป็น 5 ระดับครับ โดยจะออกมาดังภาพเลยครับ โดยค่าความผิดพลาดของความเร็วนี้จะไม่ค่อยต่างกับค่าความผิดพลาดของระยะทางเท่าไหร่ครับ และนี่ก็เป็นอัตราความผิดพลาดของความเร็ว และอัตราความผิดพลาดของระยะทางครับ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เช่นกันครับ
ก็ในส่วนของตัว output นะครับ output นี่ของระบบจะเป็นแรงบิดของมอเตอร์กับแรงต้านของเบรกนะครับ โดยที่ output นี่จะใช้ในระบบของ PD จะเป็นตัวหลักนะครับ ส่วนในระบบของ PI เนี่ยจะเป็นส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปของ output หรือเพิ่มขึ้นจากส่วนของ PD นะครับ โดยการกำหนดข้อมูล output เนี่ยของระบบจะแบ่งออกเป็น 5 ระดับนะครับ โดยข้อมูล output จะได้เป็นแรงบิดนะครับ ควบคุมได้ 2 ส่วนคือส่วนของแรงบิดของมอเตอร์ ส่วนนี้จะมีค่าออกมาเป็นบวก และส่วนของแรงต้านของเบรก ส่วนนี้จะมีค่าเป็นลบนะครับ ระบบจะแบ่งออกเป็น 2 โมเดลนะครับ ก็คือ PI และ PD นะครับ ในส่วนของตัวแรงบิด ควบคุมความเร็วกับระยะทางของในส่วนของตัว PD นะครับ ก็มันจะตัวความเร็วกับตัวระยะทางเนี่ยจะ define เหมือนกันนะครับ ก็ตามรูปเลยครับ ต่อไปนะครับในส่วนของตัว PI นะครับ ความเร็วและระยะทางของตัว PI เนี่ยก็ จะ define เหมือนกันนะครับ แต่จะแตกต่างตัว PI กับตัว PD เนี่ยจะแตกต่างตรงที่ว่า รูปเนี่ยจะเหมือนกัน แต่ว่าตัวข้อมูลของช่วงเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ
ก็ในส่วนของตัว define Fuzzy Rule นะครับ ความสัมพันธ์ของตัว Input และ Output สามารถสร้างได้จากผู้ที่เข้าใจในระบบการควบคุมลิฟต์และ ระบบควบคุมแบบ PI และ PD นะครับ การสร้างความสัมพันธ์ของระบบตัว PD นะครับ ในตัวความสัมพันธ์ในระหว่างตัว Input นะครับก็จะมี 2 อย่างนะครับ ค่าความผิดพลาดและอัตราการเปลี่ยนแปลงค่าความผิดพลาดนะครับ และในส่วนของตัว Output นะครับ ก็จะเป็นแรงบิดที่ใช้ควบคุมระบบนะครับ ในส่วนของตัวการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตัว PI นะครับ ตัว Input ก็จะมีตัวเดียวนะครับ ก็จะเป็นค่าความผิดพลาดนะครับ ส่วนตัว Output เนี่ยก็จะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของแรงบิดที่ใช้ควบคุมระบบนะครับ ในส่วนของตัว ความสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีอยู่ 4 อย่างนะครับ ก็จะมี ความสัมพันธ์ของตัว PD ทั้งใน ระยะทางและความเร็วนะครับ และก็มีความสัมพันธ์ของตัว PI ก็ทั้งในระยะทางและความเร็วเหมือนกันครับ ES นะครับก็จะมาจาก ค่าความผิดพลาดของความเร็วนะครับ ส่วน Delta ES เนี่ยก็คือค่าการเปลี่ยนแปลงค่าผิดพลาดของความเร็วนะครับ U นี่ก็จะเป็นแรงบิดที่ใช้ควบคุมระบบนะครับ และ Delta U เนี่ยจะเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของแรงบิดที่ใช้ควบคุมระบบนะครับ ในส่วนของตัวตารางความสัมพันธ์ speed ในระบบ PD นะครับ
ก็จะยกตัวอย่างในส่วนของตัวความสัมพันธ์ speed ในระบบ PD นะครับผม ถ้า ES เป็น negative big และ Delta ES เป็น negative big output ที่ได้ก็จะได้เป็น positive big นะครับผม ส่วนในตัวของความสัมพันธ์ของ speed ในระบบ PI นะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างมานะครับ ถ้า ES เป็น negative big Delta U ก็จะเป็น positive big ครับ
ต่อไปในส่วนของตัวความสัมพันธ์ของระยะทางในระบบ PD และความสัมพันธ์ของระยะทางในระบบ PI นะครับ ตัว ED นี่ก็จะเป็นค่าความผิดพลาดของระยะทางนะครับ Delta ED เนี่ยก็จะเป็นค่าการเปลี่ยนแปลง ค่าผิดพลาดของระยะทางนะครับผม ตัวความสัมพันธ์ของระยะทางของ PD เนี่ยก็จะ เหมือนกับค่าความสัมพันธ์ของ ความเร็วใน PD นะครับ และในส่วนของตัวความสัมพันธ์ของ distance ในระบบ PI เนี่ยก็จะเหมือนตัวอย่างเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว ค่าความสัมพันธ์ของ speed หรือความเร็วของ PI นะครับผม
ในส่วนของตัว demo นะครับ เราก็จะเริ่มจากการเปิดตัว MATLAB มาก่อนนะครับ และเราก็พิมพ์คำว่า fuzzy นะครับ แล้วกด enter นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างแสดงออกมานะครับ ว่าจะมีค่า input output นะครับผม ผมขอเริ่มในส่วนของตัว PD speed นะครับผม ก็จะมี input 2 ค่านะครับ และมี output 1 ค่านะครับ input ก็จะมีค่าของ error กับ data e นะครับผม เราจะเริ่มในส่วนของตัว error ก่อนนะครับ เราจะดับเบิลคลิกเข้าไปในตัว error speed ก่อนนะครับ มันก็จะโชว์หน้าต่าง membership function นะครับผม มันจะมีทั้งหมด 5 ค่านะครับ ก็จะมี nb negative big ns negative small az almost zero ps positive small pb positive big นะครับผม และข้างล่างสามารถปรับค่าได้นะครับผม ตัว red นี่จะเป็นตัวเป็นแกน x นะครับ ที่สามารถตั้งค่าได้ว่าทั้งหมดความยาวจะเท่าไหร่นะครับ เราจะมาดูในส่วนของตัว data e นะครับ data e ก็จะมี 5 ค่าเหมือนกันครับ ก็จะมี nb ns az ps pb เหมือนกันนะครับผม และเราจะมาดูตัวของ output กันนะครับ output ก็จะมี 5 ค่าเหมือนกันครับ ก็มี nb ns az ps และ pb เหมือนกันนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของตัวกฎของ PD speed กันนะครับผม เราจะกดเข้าไปในตัว edit นะครับ และกดคำว่า rule นะครับ ก็จะมีกฎทั้งหมด 25 กฎนะครับ ที่เราได้กำหนดไว้นะครับผม ต่อไปจะไปดูในส่วนของตัวตารางของกฎนะครับผม เราจะกดเข้าไปใน view แล้วกด rule นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวตารางกฎนะครับผม ก็ตัวตารางกฎสามารถปรับได้นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับผม และสามารถปรับเส้นสีแดงได้นะครับ ซึ่งจากตัวอย่างตามตารางนะครับผม ถ้าเราปรับ Input ได้เท่านี้แล้วจะได้พื้นที่ใต้กราฟนะครับ จากการอนุมานของกฎแต่ละกฎนะครับ ในกฎของ Deep นะครับผม ก็จะได้เป็นดังนี้เลยนะครับ ต่อไปจะดูในส่วนของตัวกราฟครับ ของ Input และ Output รวมกันนะครับ ก็จะเป็นในหน้านี้นะครับ มันจะมีทั้งค่า Input Output นะครับผม จนได้ลักษณะในรูปแบบนี้นะครับ ต่อไปในส่วนของตัว PD distance นะครับผม ก็จะมี Input 2 ค่านะครับ และตัว Output 1 ค่านะครับผม เราก็จะกดเข้าไปในตัว error distance นะครับผม ก็จะมีค่า 5 ค่าเหมือนกันนะครับ NB NS AZ PS และ PB เหมือนกันนะครับผม Delta E เนี่ยก็จะมี 5 ค่าเหมือนกัน ในส่วนของค่า output ก็จะมีค่า 5 ค่าเหมือนกันนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในส่วนของกฎกันนะครับ ก็จะมี 25 กฎที่เราได้ตั้งไว้นะครับผม ก็จะไปหน้าส่วนของตัวตารางนะครับผม ตัวตารางก็เป็นเหมือนกันเลยครับ เพราะว่าค่าตัว PD speed และ PD distance นี่จะมีค่าที่เหมือนกันนะครับ ตัวรูปกันนะครับ ก็จะได้รูปเหมือนกันนะครับผม ตามนี้เลยครับ ต่อไปจะเป็นตัวในส่วนของตัว PI speed นะครับผม จะมี input 1 ตัวและ output 1 ตัวนะครับผม เราจะกดเข้าไปในตัว input ก่อนเลยนะครับ input ของตัว error speed นะครับผม ก็จะมีค่า 5 ค่าเหมือนกันนะครับผม เราจะมาดูในส่วนของตัว output กันนะครับ output ก็จะมี 5 ค่าเหมือนกันนะครับ เราจะไปดูในส่วนของกฎกันนะครับ ของค่า PI speed นะครับ เราก็กดเข้าไปในหน้า edit นะครับผม และกดเข้าไปหน้า rule นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกฎที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ มีทั้งหมด 5 กฎด้วยกันนะครับ นี่ก็จะเป็นตารางบอกกฎนะครับ รูปกราฟก็จะออกมาครับเป็นค่า input และ output เข้ามานะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนในตัวของ PI distance นะครับผม ก็จะมี input 1 ค่าครับ กับ output 1 ค่าเหมือนกันนะครับ เราจะกดเข้าไปในตัว error distance นะครับ ซึ่งกดเข้าไปแล้วก็จะมีค่าทั้งหมด 5 ค่าเหมือนเดิมนะครับ เราจะไปดูในส่วนของตัว output กันนะครับ ก็จะมีค่า 5 ค่าเหมือนกันนะครับ เราจะมาดูในส่วนของกฎกันนะครับ กฎก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัว PI speed เลยนะครับผม ตัวตารางของค่า input และ output นะครับ รูปของกราฟนะครับ ค่า input output นะครับ พอเข้ามามันจะได้รูปเหมือนกับตัว PI speed เหมือนกันนะครับ เป็นค่าเดียวกันเลยนะครับ ก็ในส่วนของตัว reference นะครับผมก็ reference ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 16 reference ด้วยกันนะครับ ที่กลุ่มของพวกเราได้หาและอ้างอิงมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสมาชิกในกลุ่มนะครับ ก็กลุ่มของผม Party on Fire เราจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็สุดท้ายนี้ผมขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ ลิฟต์ขึ้นก็ต้องมีลิฟต์ลง แต่ถ้าอยากมีรักมั่นคง ช่วยมองมาทางตรงมาที่พี่นะ ขอขอบคุณครับ